พระพุทธเจ้าทรงทำพระปาฏิหาริย์ 388 ถามว่าก็ปาฏิหาริย์นี้ใครเคยทำ ตอบว่าพระผู้มีพระภาคทรงเคยทำมาแล้ว จริงอยู่พระผู้มีพระภาค ได้ทรงรับนิมนต์จากนางจุลสุภัทธาแล้วเสด็จไปยังกรุงสาเกตอันมีระยะทาง7 โยชน์ขั้นในระยะจากกรุงสาวัตถีด้วยเรือนยอด500ซึ่งวิสุกรมเทพบุตรนิรมิตแล้วทรงอธิษฐานให้ชาวเมืองสาเกตเห็นชาวกรุงสาวัตถีและให้ชาวกรุงสาวัตถีเห็นชาวสาเกต เสด็จลงในท่ามกลางพระนครทีเดียวทรงแสดงแยกแผ่นดินออกเป็นสองภาค ตราบเท่าถึงเวจีมหานรกและทรงแสดงแหวกอากาศออกเป็นสองภาคตลอดถึงพรหมโลก ก็ความข้อนี้นักปราชญ์พึงแสดงตัวอย่างแม้ด้วยเรื่องการเสด็จลงจากเทวโลก ในว่าพระผู้มีพระภาคทรงทำยมกปาฏิหาริย์ทรงปลดเปลื้องสัตว์ 84,000 ให้พ้นจากเครื่องจองจำทรงรำพึงว่าพระพุทธเจ้าในอดีตเสด็จไปที่ไหน ในที่สุดแห่งยมกปาฏิหาริย์ได้ทรงเห็นว่าไปสู่ดาวดึงส์ ครั้งนั้นพระองค์ทรงใช้พระบาทข้างหนึ่งเหยียบพื้นปฐพีแล้วทรงให้พระบาทข้างที่สองประดิษฐานบนยอดภูเขายุคันธร ทรงยกพระบาทข้างแรกอีกแล้วทรงยกเหยียบยอดเขาสิเนรุทรงจำพรรษาบนพื้นบัณฑุกัมพลศิลาอาสน์บนดาวดึงส์สวรรค์นั้น ทรงเริ่มตรัสแสดงพระธรรมกถาตั้งแต่ต้นแก่หมู่เทวดาในหมื่นจักรวาลซึ่งมาประชุมกัน ในเวลาเสด็จภิกษาจารย์นิรมิตพระพุทธนิรมิตแทนพระองค์ พระพุทธนิรมิตนั้นทรงทำหน้าที่แทนทรงแสดงธรรมแทนพระองค์พระผู้มีพระภาค ทรงเคี้ยวไม้ชำระฟัน นาครดาทรงล้างพระพักตร์ที่สระอโนดาตแล้วทรงรับบิณฑบาตในอุตรกุรุทวีป แล้วเสวยที่ริมขอบสระอโนดาตพระสารีบุตรเถระ ไปในที่สระอโนดาตนั้นแล้วถวายบังคมพระผู้มีพระภาคพระผู้มีพระภาคทรงให้ในแก่พระเถระว่าในวันนี้เราแสดงธรรมเท่านี้ทรงแสดงพระพิธรรมกถาไม่หยุดตลอด3 เดือนด้วยประการฉนี้ เพราะได้ฟังพระพิธรรมกถานั้นหมู่เทวดาจำนวน80 โกฏจึงได้ตรัสรู้พระธรรม บริษัทประมาณ12 โยชน์แม้ที่มาประชุมกันในคราวแสดงพระยมกปาฏิหาริย์ได้ตั้งค่ายอยู่ด้วยประสงค์ว่าเราเห็นพระผู้มีพระภาคเสียก่อนแล้วจึงจักไป จุลอนาถบิณฑิกะเศรษฐีคนเดียวบำรุงบริษัทนั้นด้วยปัจจัยทุกอย่าง พวกมนุษย์พากันอ้อนวอนถามพระอนุรุทธเถระเพื่อทราบว่าพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ที่ไหน พระเถระเจริญอาโลกกสิณได้เห็นพระผู้มีพระภาค ทรงจำพรรษาในภพดาวดึงส์นั้นด้วยจักษุเพียงดังทิพย์ครั้นแล้วจึงแจ้งให้ทราบ เหล่าบริษัทนั้นอ้อนวอนพระมหาโมคคัลลานะเพื่อถวายบังคมพระผู้มีพระภาค พระเถระดำลงในแผ่นดินใหญ่ในท่ามกลางบริษัทนั่นแหละชำแรกเขาสิเนรุผุดขึ้นณที่ใกล้พระบาทพระตถาคตถวายบังคมพระบาทของพระผู้มีพระภาคอยู่ได้ทูลคำนี้กับพระผู้มีพระภาคว่าพระพุทธเจ้าข้าชาวชมพูทวีปขอกราบถวายบังคมพระบาทของพระผู้มีพระภาค แล้วกล่าวว่าพวกข้าพเจ้าเห็นสดาเสียก่อนจึงจักไป พระผู้มีพระภาคตรัสว่าโมคคัลลานะเดี๋ยวนี้พระธรรมเสนาบดีผู้เชษฐภาดาของเธออยู่ที่ไหน อยู่ในเมืองสังกัสสะพระพุทธเจ้าข้า โมคคัลลานะผู้ต้องการจะพบเห็นเราพรุ่งนี้จงมาสู่เมืองสังกัสสะพรุ่งนี้เราจักลงที่เมืองสังกัสสะในวันอุโบสถเพ็ญวันมหาปวารณาสาธุพระพุทธเจ้าค่ะ พระเถระถวายบังคมพระทศพลแล้วลงตามทางที่มาเหมือนเดิมถึงสำนักของพวกมนุษย์ ทั้งในเวลาไปและมาท่านอธิษฐานให้มนุษย์ทั้งหลายเห็นท่านอยู่พระมหาโมคคัลลานเถระได้ทำปาฏิหาริย์อาวิภาพในการนั้นเป็นครั้งแรก พระมหาโมคคัลลานะนั้นมาอย่างนี้แล้วแจ้งความเช่นนั้นมิได้ทำความสำคัญว่าไกลเลยบอกว่ารับประทานอาหารเช้าแล้วจึงออกพระผู้มีพระภาคตรัสแก่ท้าวสักกะเทวราชว่ามหาบพิตรพรุ่งนี้อาตมาภาพจะลงสู่มนุษย์โลก ท้าวสักกะเทวราช บังคับวิษณุกรมเทพบุตรว่าแน่พ่อพรุ่งนี้พระผู้มีพระภาค มีพระประสงค์จะเสด็จลงสู่มนุษย์โลก เธอจงนิรมิตบันไดสามชนิดคือบันไดหนึ่งเป็นทองคำ บันไดหนึ่งเป็นเงินและบันไดหนึ่งเป็นแก้วมณี วิสุกรมเทพบุตรได้ทำตามเทวบัญชาทุกอย่าง ในวันที่สองพระผู้มีพระภาคประทับยืนบนยอดเขาสิเนรุทรงแลดูโลกธาตุเบื้องทิศบุรพาจักรวาล ตั้งหลายแสนเปิดโล่งยำแจ้งดุจลานเดียวกัน ก็ทางทิศบุรพามองเห็นได้อย่างชัดเจนแจ่มแจ้งฉันใด แม้ทางทิศปัจฉิมก็ดีทิศอุดรก็ดีทิศทักษิณก็ดีก็มองเห็นได้อย่างชัดเจนแจ่มแจ้งทั้งหมดฉันนั้น เบื้องต่ำมองเห็นถึงอเวจีมหานรกเบื้องบนมองเห็น จนถึงรูปภพชั้นอกนิฏฐภพ พูดกันต่อๆมาว่าวันนั้นชื่อว่าเป็นวันพระพุทธเจ้าเปิดโลก ฝ่ายพวกมนุษย์ก็เห็นหมู่เทวดา ฝ่ายพวกเทวดาก็เห็นหมู่มนุษย์ ในเวลาที่ดูกันนั้นพวกมนุษย์ไม่ต้องแหงนดูข้างบน พวกเทวดาก็ไม่ต้องก้มลง ดูข้างล่าง สัตว์ทุกจำพวกเห็นกันและกันอย่างจังหน้าทีเดียว พระผู้มีพระภาคเสด็จลงโดยบันไดแก้วในท่ามกลาง ทวยเทพกามาวจรทั้ง6ชั้น ลงโดยบันไดทองด้านซ้ายมือ พวกพรหมชั้นสุทาวาสและมหาพรหมลงโดยบันไดเงินด้านขวามือ ท้าวสักกะเทวราชทรงถือบาตรและจีวร ท้าวมหาพรหมทรงถือเศวตฉัตรใหญ่ประมาณ3 โยชน์ ท้าวสุยามะทรงถือพัดวารวิชนี ปัญจสิกขเทพบุตรผู้เป็นนักระบำถือพิณสีเหลือง ซึ่งมีสีดุจผลมะเดื่อใหญ่ประมาณ3 คาวุต ทำการบูชาพระตถาคตตามเสด็จลงมาในวันนั้น ปวงสัตว์ผู้เห็นพระผู้มีพระภาคแล้วจะไม่เกิดความรักในความเป็นพระพุทธเจ้าไม่มี พระผู้มีพระภาคได้ทรงทำปาฏิหาริย์อาวิภาพในที่นี้ดังนี้แล เรื่องพระธรรมทินนะเถระ ยังมีอีกเรื่องหนึ่งเฉพาะเรื่องพระเถระชื่อว่าธรรมทินนะ สำนักตะลังครวิหารในเกาะลังกา นั่งในลานพระเจดีย์นิติสมหาวิหาร กล่าวอปัณณกสูตร ซึ่งมีความว่าภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้ประกอบด้วยธรรม3ประการ ย่อมเป็นผู้ปฏิบัติไม่ผิดทางอยู่เป็นนิจแล ได้คว่ำพัดลงเบื้องล่าง พื้นที่ ได้ราบเป็นอันเดียวกันตราบเท่าจนถึงอเวจีมหานรก แต่นั้นได้หงายพัดขึ้นข้างบน อากาศได้โปร่งเป็นอันเดียวกันตลอดถึงพรหมโลก พระเถระแสดงธรรมสำทับด้วยภัยในนรก ก่อให้หลงด้วยความสุขในสวรรค์อยู่ บางพวกได้เป็นพระโสดาบัน บางพวกได้เป็นพระสกทาคามี บางพวกได้เป็นพระอนาคามี และบางพวกได้เป็นพระอรหันต์แล 389 ก็แหละ พระโยคีผู้ต้องการทำติโรภาพ ย่อมทำที่สว่างให้มืด หรือทำที่ไม่กำบังให้เป็นที่กำบัง ทำที่เป็นทางมิให้เป็นทาง ทำอย่างไร คือพระโยคีนี้ต้องการทำตนหรือผู้อื่น แม้ไม่มีอะไรบังหรือยืนอยู่ใกล้ๆกัน ก็มองไม่เห็นได้ โดยออกจากฌานที่เป็นบาท แล้วรำพึงอยู่ว่าที่สว่างนี้จงเป็นที่มืดเถิด หรือว่าที่ไม่กำบังนี้จงกลายเป็นที่กำบัง หรือว่าที่เป็นช่องทางนี้จงเป็นที่ที่คนมองไม่เห็นเถิด แล้วทำบริกรรมอธิษฐานตามเนื้อความที่ได้กล่าวแล้วนั่นแหละ พร้อมกับจิตที่อธิษฐานนั้นก็จะกลายเป็นเหมือนอย่างที่อธิษฐานทุกประการโดยฉับพลัน ชนเหล่าอื่นแม้ยืนอยู่ใกล้ก็แลไม่เห็น ไม่ต้องการจะเห็นแม้ตัวของตัวเองก็ไม่เห็น 390 ถามว่าก็ปาฏิหาริย์นี้ใครเคยทำมา ตอบว่าพระผู้มีพระภาคพระองค์ทรงเคยทำมา จริงอยู่พระผู้มีพระภาคได้ทรงทำยสกุลบุตรผู้ซึ่งนั่งในที่ใกล้แท้ๆมิให้บิดาพบเห็นได้ อันหนึ่งพระผู้มีพระภาคทรงทำการลุกรับแก่พระมหากัปปินะสิ้นหนทางระยะ120โยชน์ทำมหากัปปินะนั้นให้ตั้งอยู่ในอนาคามิผล และทำอำมาตย์พันคนของท้าวเธอให้ตั้งอยู่ในโสดาปัตติผล พระนางอโนชาเทวีมีหญิงพันคนเป็นบริวารตามมา พระนางอโนชาเทวีมีหญิงพันคนเป็นบริวาร มาตามทางพระมหากัปปินะนั้น แม้มานั่งอยู่ในที่ใกล้ พระองค์ทรงทำมิให้เห็นพระราชาพร้อมทั้งบริษัท เมื่อพระนางทูลถามว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระองค์ทรงเห็นพระราชาบ้างหรือ จึงตรัสว่า ก็ท่านจะแสวงหาพระราชาดีหรือ หรือว่าแสวงหาตนดีกว่า พระนางจึงกราบทูลว่าแสวงหาตนดีกว่าพระเจ้าข้า ดังนี้จึงทรงแสดงธรรมเหมือนอย่างนั้นแก่พระนางอโนชาผู้ประทับนั่งเรียบร้อยแล้วนั้น ให้พระนางนั้นรวมทั้งหญิงพันคนดำรงอยู่ในโสดาปัตติผล ให้พวกอำมาตย์ดำรงอยู่ในอนาคามิผล ให้พระราชาดำรงอยู่ในอรหัตผลแล อีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องของพระมหินทเถระ ผู้เมื่อทำมิให้พระราชาเห็นชนที่เหลือซึ่งมากับตนในวันที่มาสู่เกาะลังกา ชื่อว่าทำปาฏิหาริย์ ติโรภาพนี้เหมือนกัน 391 อีกอย่างหนึ่งปาฏิหาริย์ที่ปรากฏแม้ทุกอย่าง ชื่อว่าอาวิภาพ ปาฏิหาริย์ที่ไม่ปรากฏทุกอย่างชื่อว่าติโรภาพ บรรดาปาฏิหาริย์ทั้งสองประเภทนั้นสำหรับปาฏิหาริย์ที่ปรากฏคือฤทธิ์ก็ปรากฏ คนมีฤทธิ์ก็ปรากฏเช่น ข้อนั้นพึงแสดงเรื่องยมกปาฏิหาริย์เป็นตัวอย่าง พระตถาคตทรงทำยมกปาฏิหาริย์จริงอยู่พระตถาคตทรงทำยมกปาฏิหาริย์อันมิได้ทั่วไปแก่พระสาวกทั้งหลายในการนี้ในสมาคมนั้นปาฏิหาริย์ทั้งสองอย่างปรากฏแล้วอย่างนี้คือกองไฟเป็นไปแต่พระกายเบื้องบนสายน้ำเป็นไปแต่พระกายเบื้องล่างสำหรับปาฏิหาริย์ที่ไม่ปรากฏย่อมปรากฏเฉพาะฤทธิ์เท่านั้นส่วนผู้มีฤทธิ์หาปรากฏไม่ข้อนั้นพึงแสดงด้วยมหกสูตรและพรัมมนิมันตนิกสูตรจริงอยู่ในที่นั้นฤทธิ์ของท่านมหกะและของพระผู้มีพระภาคปรากฏแล้วแต่ท่านผู้แสดงฤทธิ์ไม่ปรากฏ สมดังคำที่ท่านกล่าวไว้ว่า ท่านจิตตคฤหบดีนั่งอยู่ส่วนข้างหนึ่งแล้วกล่าวกะท่านพระมหกะว่าท่านขอรับกระผมขอโอกาสคือขอพระเป็นเจ้ามหกะจงแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ซึ่งเป็นธรรมชั้นเยี่ยมของมนุษย์แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด พระมหกะกล่าวว่าคฤหบดีถ้าอย่างนั้นท่านจงให้คนปูผ้าอุตราสงตรงที่ระเบียงแล้วเกลี่ยฟ่อนหญ้าเอาไว้อย่างนั้นหรือขอรับท่านจิตตคฤหบดีพูดจบก็รับปฏิบัติตามคำของท่านมหกะใช้คนปูผ้าอุตราสงเข้าตรงที่ระเกียฟ่อนหญ้าไว้แล้ว ต่อจากนั้นแลท่านพระมหากะก็เข้าไปสู่วิหารบันดาลอิทธาภิสังขารเช่นนั้นให้เป็นเปลวไฟออกมาทางช่องลูกดาลและช่องระหว่างลิ่ม ทำหญ้าให้ไหม้แล้วแต่ไม่ให้ผ้าอุตราสงไหม้อีกอย่างหนึ่งสมดังที่ท่านกล่าวไว้ว่าพระผู้มีพระภาคตรัสแล้วว่าภิกษุทั้งหลาย ระยะนั่นแลเราบรรดาอิทาภิสังขารเช่นนั้นว่าขอให้พระพรหมและบริษัทของพระพรหมและพรหมปริสัชชาจงได้ยินเสียงของเรา แต่ก็อย่าได้เห็นเราเลยด้วยเหตุเพียงเท่านี้ดังนี้ทรงหายไปแล้วได้ตรัสคาถานี้ว่า เราเห็นภัยในภพอย่างชัดแจ้งเห็นภพและเห็นสัตว์ผู้แสวงหาความปราศจากภพจึงไม่ติดใจไม่เพลิดเพลินและไม่ยึดมั่นถือมั่นภพเอาไว้เลย392ในข้อพระบาลีว่าทะลุไปข้างนอกฝานอกกำแพงนอกภูเขาได้ไม่ติดขัดเหมือนไปในที่ว่างเปล่านี้มีอธิบายความว่าคำว่านอกฝาคือฟากฝาอธิบายว่าส่วนฟากข้างโน้นแห่งฝาในบทนอกจากนี้ก็มีความหมายอย่างนี้เหมือนกันก็คำว่าฝานี้เป็นชื่อของฝาเรือนชื่อว่ากำแพงได้แก่กำแพงที่ล้อมเรือนวัดหรือหมู่บ้านเป็นต้น ชื่อว่าภูเขาได้แก่ภูเขาดินหรือภูเขาหิน คำว่าทะลุไม่มีติดคือไม่ขัดข้องคือเหมือนที่ว่างคือเหมือนในกลางอากาศก็พระโยคีผู้มีความประสงค์ในการไปดังนั้นเข้าอากาศกสิณออกแล้วรำพึงถึงฝาหรือกำแพงหรือภูเขาแห่งใดแห่งหนึ่งแม้เป็นภูเขาสิเนรุหรือภูเขาจักรวาลก็ได้ทำบริกรรมแล้วพึงอธิษฐานว่า อากาโสโหตุขอจงเป็นที่ว่างดังนี้ฟ้าเป็นต้นย่อมกลายเป็นที่ว่างได้ทันทีเมื่อต้องการจะลงข้างล่างหรือต้องการจะขึ้นข้างบนก็จะเป็นโพรงไปได้เมื่อต้องการจะทะลุไปก็เป็นช่องให้ไปได้ พระโยคีจะทะลุไปในที่นั้นได้โดยไม่ติดขัดเลย ฝ่ายพระจุลาภยเถระผู้ทรงพระไตรปิฎกกล่าวแย้งในข้อนี้ว่าอาวุโสก็การเข้าอากาศกสิณมีประโยชน์อย่างไร มิน่าพระโยคีผู้ต้องการนิมิตช้างม้าเป็นต้นมิต้องเข้ากสิณช้างกสิณม้าเป็นต้นหรือ ก็ความเป็นผู้ทำบริกรรมในกสิณใดอย่างหนึ่งแล้วชำนาญในสมาบัติ8เท่านั้นเป็นสำคัญมิใช่หรือเหตุนั้นต้องการจะเข้ากสิณอย่างใดจงเข้ากสิณอย่างนั้นเถิด พวกภิกษุจึงพากันกล่าวแย้งว่าท่านขอรับอากาศกสิณเท่านั้นมาในพระบาลีเหตุนั้นการเข้าอากาศกสิณนั่นจึงควรกล่าวได้โดยแท้ ในการอธิษฐานให้เป็นที่ว่างนั้นมีพระบาลีดังต่อไปนี้คือตามปกติพระโยคีผู้ได้อากาศกสิณสมาบัติย่อมรำพึงถึงภายนอกฝาภายนอกกำแพงภายนอกภูเขา ครั้นนึกถึงแล้วย่อมอธิษฐานด้วยญาณว่าอากาโสโหตุขอจงเป็นที่ว่างเถิดดังนี้ก็จะกลายเป็นอากาศที่ว่างสมหวัง เธอย่อมไปไม่ได้ติดขัดทั้งภายนอกฝาภายนอกกำแพงภายนอกภูเขา โดยปกติมนุษย์ผู้ไม่มีฤทธิ์จะไปได้ในที่เฉพาะไม่มีอะไร ติดขัดไม่มีอะไรขวางกั้นไม่มีอะไรปิดบังฉันใด ภิกษุผู้มีฤทธิ์นั้นก็เหมือนกันฉันนั้นเป็นผู้มีความชำนาญทางใจไปไหนก็ไม่ติดขัดทั้งภายนอกฝาภายนอกกำแพงภายนอกภูเขาเหมือนไปในที่ว่างฉะนั้น ถามว่าก็ถ้าเมื่อภิกษุนั้นอธิษฐานแล้วไปอยู่อย่างนั้น เกิดมีภูเขาหรือต้นไม้ผุดขึ้นกั้นในระหว่างทางเธอจะต้องเข้าสมาบัติแล้วอธิษฐานอีกหรือไม่ ตอบว่าโทษในการที่จะเข้าสมาบัติแล้วอธิษฐานอีกนั้นย่อมไม่มีเพราะว่าการเข้าสมาบัติแล้วอธิษฐานใหม่อีกย่อมเป็นเหมือนกับการถือนิสัยในสำนักของพระอุปัชฌาย์ก็พระภิกษุนี้อธิษฐานแล้วว่าจงเป็นที่ว่างดังนี้ก็คงเป็นที่ว่างดังหมายอีกนั่นแหละด้วยกำลังการอธิษฐานคราวแรกของพระโยคีนั้น ภูเขาหรือต้นไม้อื่นจะเกิดผุดขึ้นตามฤดูในระหว่างทางดังนี้เป็นฐานะที่มีไม่ได้เลยการนิรมิตคราวแรกย่อมมีกำลังกว่าฤทธิ์อื่นที่ผู้มีฤทธิ์นิรมิตขึ้นแล้ว อันการนิรมิตนอกจากนี้จะต้องเป็นไปข้างบนหรือข้างล่างแห่งการนิรมิตทีแรกนั้น 393 ในบทพระบาลีว่าทำการผุดขึ้นและดำลงแม้ในแผ่นดินนี้มีอธิบายว่าการโผล่ขึ้นเรียกว่าการผุดขึ้นการจมลงเรียกว่าการดำลงการโผล่ขึ้นและดำลงเรียกว่าการดำผุด พระโยคีผู้ต้องการทำให้เป็นอย่างนั้นเข้าอาโปกสิณออกแล้วกำหนดว่าแผ่นดินในที่ประมาณเท่านี้จงเป็นน้ำทำบริกรรมแล้วพึงอธิษฐานตามในดังที่ได้กล่าวแล้วแล พร้อมกับด้วยการอธิษฐานแผ่นดินในที่ตามที่ได้กำหนดไว้ย่อมกลายเป็นน้ำทันทีเธอจึงทำการดำผุดในน้ำนั้น ในการอธิษฐานให้เป็นน้ำนั้นมีพระบาลีดังต่อไปนี้คือ ตามปกติพระโยคีผู้ได้อโปกสิณสมาบัติรำพึงถึงแผ่นดินครั้นรำพึงแล้วจึงอธิษฐานด้วยญาณว่าอุทุกังโหตุจงเป็นน้ำดังนี้แผ่นดินย่อมกลายเป็นน้ำทันทีเธอจึงทำการดำผุดในแผ่นดินตามปกติพวกมนุษย์ที่ไม่มีฤทธิ์ย่อมทำการดำผุดในน้ำได้ฉันใด ภิกษุผู้มีฤทธิ์นั้นเป็นผู้มีความชำนาญทางใจย่อมทำดำผุดในแผ่นดินคล้ายในน้ำได้ฉันนั้น และไม่ใช่จะทำให้แต่เพียงการดำผุดเท่านั้นยังทำการอาบดื่มล้างหน้าและล้างสิ่งของเป็นต้นตามที่ตนปรารถนาจะทำได้อีกด้วยและไม่ใช่จะอธิษฐานให้เป็นน้ำได้อย่างเดียวถ้าต้องการเนยใสน้ำผึ้งน้ำมันน้ำอ้อยเป็นต้นก็นึกอธิษฐานให้สิ่งของนั้นสิ่งของนั้นเป็นสิ่งนี้เป็นสิ่งนี้ และมีประมาณเท่านี้แล้วทำบริกรรมอธิษฐานอยู่ย่อมเป็นสมดังอธิษฐานทีเดียวเมื่อยกขึ้นใส่ไว้ในภาชนะเนยใสก็คงเป็นเนยใสน้ำมันเป็นต้น ก็คงเป็นน้ำมันเป็นต้น น้ำก็คงเป็นน้ำตามเดิมเธอต้องการจะให้น้ำนั้นเปียกก็เปียกไม่ต้องการจะให้เปียกก็ไม่เปียกและแผ่นดินนั้นย่อมเป็นน้ำเฉพาะท่านผู้มีฤทธิ์เท่านั้น สำหรับชนที่เหลือก็คงเป็นแผ่นดินเหมือนเดิม ที่แผ่นดินนั้นมนุษย์ทั้งหลายจะเดินก็เดินไปได้จะไปด้วยยานพาหนะก็ทำได้จะทำกสิกรรมก็ทำได้ก็ถ้าภิกษุผู้มีฤทธิ์นี้ปรารถนาว่าจะเป็นน้ำแม้แก่ชนเหล่านั้นเท่านั้นก็เป็นได้ดังปรารถนาแต่ครั้นล่วงกาลที่กำหนดไว้แล้วเว้นน้ำตามธรรมดาในหม้อและบึงเป็นต้นนั้นเสียสถานที่ที่ท่านผู้มีฤทธิ์กำหนดไว้ย่อมคืนเป็นแผ่นดินดังเดิม 394 ในบทพระบาลีว่าเดินไปบนน้ำที่ไม่แตกนี้มีอธิบายว่าน้ำที่เรียกว่าแยกแตกออกจากกันเพราะบุคคลเหยียบแล้วจมลงน้ำที่ตรงกันข้ามเรียกว่าไม่แยกแตกออกก็พระโยคีผู้ต้องการจะไปโดยอาการอย่างนั้นต้องเข้าปฐวีกสิณ ออกแล้วกำหนดว่าน้ำในที่ประมาณเท่านี้จงกลายเป็นดินดังนี้แล้วพึงทำบริกรรมอธิษฐานตามในดังที่ได้กล่าวไว้แล้วนั่นแลพร้อมกับด้วยการอธิษฐานน้ำตามสภาพที่ท่านผู้มีฤทธิ์กำหนดไว้ย่อมกลายเป็นดินดังปรารถนาผู้มีฤทธิ์ย่อมเดินไปบนน้ำนั้นได้ อธิษฐานให้เป็นดินในการอธิษฐานให้เป็นดินนั้นมีพระบาลีดังต่อไปนี้คือตามปกติภิกษุผู้ได้ปฐวีกสิณสมาบัตินึกถึงน้ำครั้นนึกแล้วจึงอธิษฐานด้วยญาณว่าปฐวีโหตุขอจงเป็นดิน ดังนี้ น้ำก็กลายเป็นดินได้เธอย่อมเดินไปบนน้ำที่ไม่แตกได้ตามปกติ พวกมนุษย์ผู้ไม่มีฤทธิ์ย่อมเดินไปบนแผ่นดินที่ไม่แตกได้ฉันใดภิกษุผู้มีฤทธิ์นั้นมีความชำนาญทางใจย่อมเดินไปบนน้ำที่ไม่แตกได้เหมือนเดินบนแผ่นดินฉันนั้น และไม่ใช่แต่จะเดินไปเท่านั้นยังจะเคลื่อนไหวอิริยาบถตามที่ตนปรารถนาได้อีกด้วยและไม่ใช่แต่จะนึกอธิษฐานให้เป็นแผ่นดินได้อย่างเดียวเท่านั้น ยังนึกอธิษฐานให้เป็นแก้วมณีทองคำภูเขาและต้นไม้เป็นต้น อย่างไรก็ได้ตามที่ตนปรารถนาดังที่ได้กล่าวมาแล้ว น้ำที่อธิษฐานแล้วย่อมเป็นดังอธิษฐานและน้ำนั้นย่อมเป็นดินสำหรับผู้มีฤทธิ์เท่านั้นเป็นน้ำตามเดิมแก่คนที่เหลือปลาเต่าและสัตว์ที่เกิดในน้ำเป็นต้นย่อมอยู่อาศัยได้ตามสบายถ้าท่านผู้มีฤทธิ์นี้ต้องการจะทำน้ำนั้นให้กลายเป็นดินสำหรับพวกมนุษย์อื่น ก็ย่อมทำได้เหมือนกันแต่น้ำที่ถูกอธิษฐานให้เป็นดินนั้นจะกลายเป็นน้ำตามเดิม ก็ต่อเมื่อพ้นจากเวลากำหนดอธิษฐานไว้แล้ว395 คำว่าก้าวไปด้วยบัลลังก์คือไปได้ทั้งคูบัลลังก์ชื่อว่านกมีปีกคือนกประกอบด้วยปีกทั้งหลายก็พระโยคีผู้มีความต้องการจะทำอย่างนี้พึงเข้าปฐวีกสิณออกแล้วถ้าต้องการจะเป็นผู้นั่งไปต้องกะที่ประมาณเท่าบัลลังก์ทำบริกรรมแล้วจึงอธิษฐานตามในดังที่ได้กล่าวแล้วนั่นแหลถ้าต้องการจะเป็นผู้นอนไปต้องกำหนดที่ประมาณเท่าเตียงถ้าการจะไปด้วยเท้าต้องกำหนดที่ประมาณเท่าหนทาง กำหนดที่ตามเหมาะสมอย่างนี้แล้วจึงอธิษฐานว่าปฐวีโหตุจงเป็นดินตามวิธีการที่กล่าวแล้วนั่นแลพร้อมกับด้วยการอธิษฐานอากาศนั้นย่อมกลายเป็นดินได้ทันทีการคูบัลลังก์เดินไปในอากาศได้นั้นมีพระบาลีดังต่อไปนี้ว่าท่านผู้มีฤทธิ์ย่อมไปได้ด้วยบัลลังก์ในอากาศก็ได้เหมือนอย่างนกมีปีกคือตามปกติผู้ได้ปฐวีกสิณสมาบัตินึกอยากให้อากาศครั้นนึกแล้วก็อธิษฐานด้วยญาณว่าปฐวีโหตุจงเป็นแผ่นดินดังนี้ ย่อมกลายเป็นแผ่นดินได้ในอากาศอันเวิ้งว้างนั้น ท่านผู้มีฤทธิ์นั้นจะเดินก็ได้ยืนก็ได้นั่งก็ได้สำเร็จการนอนก็ได้ตามปกติบนแผ่นดินพวกมนุษย์ที่ไม่มีฤทธิ์ย่อมจงกรมได้ ไปยันใหญ่ สำเร็จการนอนก็ได้ฉันใดภิกษุผู้มีฤทธิ์นั้นมีความชำนาญทางใจย่อมเดินก็ได้ไปยันใหญ่สำเร็จนอนก็ได้เพราะอะไรเพราะในอากาศเวิ้งว้างเหมือนกันฉันนั้นก็ภิกษุผู้ต้องการจะไปในอากาศต้องเป็นผู้ได้ทิพจักขุด้วย เพราะอะไรเพราะจะได้เห็นภูเขาหรือต้นไม้เป็นต้นที่มีฤดูเป็นสมุฏฐานหรือที่พวกนาคและสุบรรณเป็นต้นริษยานิรมิตขึ้นในระหว่าง ถามว่าเห็นภูเขาเป็นต้นเหล่านั้นแล้วพึงทำอย่างไรตอบว่าต้องเข้าฌานที่เป็นบาทออกแล้วทำการบริกรรมอธิษฐานว่าอากาโสโหตุจงเป็นที่ว่างดังนี้แต่พระเถระกล่าวว่าอาวุโสการเข้าสมาบัติจะมีประโยชน์อะไรจิตของภิกษุนั้นมั่นคงอยู่แล้วไม่ใช่หรือเพราะเหตุนั้นสถานที่ที่เธออธิษฐานว่าจงเป็นที่ว่างก็ต้องเป็นที่ว่างได้อย่างแน่นอนถึงแม้ว่าท่านจะกล่าวไว้อย่างนี้ก็จริงแต่ก็พึงปฏิบัติตามในที่ท่านกล่าวไว้แล้วในติโรกุตดะปาฏิหาริย์ซ้ำอีกอันหนึ่งท่านผู้ไปได้ในอากาศนี้จะต้องได้ทิพจักขุทั้งนี้เพื่อลงไปในโอกาสอันเหมาะสมเพราะถ้าเธอลงไปในที่สมจะเป็นท่าน้ำหรือประตูบ้านก็ตามเธอจะปรากฏแก่มหาชนเพราะฉะนั้นเธอแลเห็นด้วยทิพจักขุแล้วเว้นจากที่อันไม่เหมาะสมเสียลงแต่ที่อันเหมาะสมเท่านั้นแล ใช้มือคลำพระจันทร์และพระอาทิตย์ 396 ในข้อว่าเอาฝ่ามือคลำพระจันทร์และพระอาทิตย์แม้เหล่านั้น อันนี้มีฤทธิ์มากอย่างนี้มีอานุภาพมากอย่างนี้มีอธิบายว่าพึงทราบว่าพระจันทร์และพระอาทิตย์ชื่อว่ามีฤทธิ์มากเพราะโคจรไปข้างบนได้ 42,000 โยชน์และชื่อว่ามีอานุภาพมากเพราะทำแสงสว่างในขณะเดียวกันทั่วทั้งสามทวีปอีกนัยหนึ่งพระจันทร์และพระอาทิตย์ชื่อว่ามีฤทธิ์มากเพราะโคจรไปข้างบนและทำความสว่างไสวอย่างนี้ได้และชื่อว่ามีอานุภาพมากเพราะว่าเป็นธรรมชาติที่มีฤทธิ์มากนั่นเอง คำว่าจับคือจับต้องหรือถูกเฉพาะในที่ส่วนหนึ่งคำว่าคลำคือลูบคลำไปรอบๆดุจคลำพื้นแว่นวงเล็บกระจกวงเล็บปิด ก็ฤทธิ์ชนิดนี้ย่อมเป็นผลสำเร็จแก่พระโยคีนี้ก็ด้วยอำนาจฌานที่มีอภิญญาเป็นบาทอย่างเดียว สำหรับฤทธิ์นี้ไม่ต้องมีการเข้ากสิณสมาบัติสมดังที่ท่านพระสารีบุตรเถระกล่าวไว้ในคัมภีร์ปฏิสัมภิทามรรคว่า คำว่าเอาฝ่ามือจับลูบคลำพระจันทร์และพระอาทิตย์แม้เหล่านี้อันมีฤทธิ์มากอย่างนี้มีอานุภาพมากอย่างนี้มีอธิบายว่าท่านผู้มีฤทธิ์ในพระธรรมวินัยนี้เป็นผู้มีความชำนาญทางใจนึกถึงพระจันทร์และพระอาทิตย์ ครั้นนึกแล้วจึงอธิษฐานด้วยญาณว่า หัตถปาเสโหนตุ จงอยู่ในอุ้งมือดังนี้พระจันทร์และพระอาทิตย์เหล่านั้นย่อมอยู่ในอุ้งมือทีเดียวท่านผู้นั้นจะนั่งหรือนอนก็ตามย่อมเอามือจับต้องลูบคลำพระจันทร์และพระอาทิตย์ได้เสมอ ตามปกติพวกมนุษย์ผู้ไม่มีฤทธิ์ย่อมจับต้องลูบคลำสิ่งของบางอย่างในอุ้งมือได้ฉันใดท่านผู้มีฤทธิ์นั้น ไปยันใหญ่ก็ย่อมลูบคลำได้ฉันนั้น ท่านผู้มีฤทธิ์นั้นผลิว่าต้องการจะเดินไปจับต้องก็เดินไปจับต้องได้แม้ต้องการจะนั่งหรือนอนจับต้องก็อธิษฐานในที่นั้นนั่นแหละว่าจงอยู่ในอุ้งมือด้วยกำลังแห่งการอธิษฐานพระจันทร์และพระอาทิตย์ก็จะเป็นดุจผลตาลที่หลุดล่วงจากขั้วมาตกลงอยู่ในอุ้งมือท่านผู้มีฤทธิ์ และท่านผู้มีฤทธิ์จะลูบคลำหรือจะยื่นมือไปลูบคลำก็ย่อมได้